ก็เลยดูเอ้ยมันน่าดูน่ากินดี
โบราณครับคนเฒ่าคนแก่พาทำแบบนี้
อ๋อคนข้างแก่พาทำ
ใช่ครับ
ก็เลยทำตามเข้ามา
อาชีพหลักๆเลยครับ
อืม ครับปิ้งกันตรงนี้เลยนะ อุ้ย นี่กี่นาทีสุกครับชั่วโมงหนึ่งสุกไหม
ชั่วโมงกว่าพี่เกือบสองชั่วโมง
ชั่วโมงกว่าเลยโอ้ อ๋อโอเคโอเคโอเค ขายมานานแล้วเหรอครับเนี่ย
นานครับนานมาก
นานมากสมัยแม่ใช่ไหม
ย่าครับตั้งแต่สมัยย่าครับ
ย่าอ๋อ แม่จำลองนี่คือย่าคุณเหรอ
ครับผม
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่เขาพายเรือมาขายอ่ะ
พายเรือมาขายที่หน้าวัดบางเหี้ยเลยนะ
ใช่ใช่ครับ สาม
โอ้
สามสิบสี่สิบปี
ขับรถผ่านมาเห็นที่เห็นที่จะซื้อเพราะว่าเพราะย่าตรงนี้ไงสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามานี่ครับวัดหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะที่คลองด่าน มาเจอร้านอยู่ร้านหนึ่งเขาขายบอกเขาขายมาหลายสิบปีมากแล้วตั้งแต่สมัยรุ่นย่าเขานะ เป็นข้าวหลามครับผมชื่อข้าวหลามแม่จำลองไปดูว่าเป็นไงบ้างไปเราไปชิมกันหน่อยได้เป็นไง ไปครับไปเลยลุยไปเลยลุย อยู่หน้าวัดนะ วัดเขาใหญ่โตนะที่จอดรถเยอะ ไม่รู้เห็นไหมนะย้อนแสงหน่อยนึง นี่ครับปิ้งกันตรงนี้เลยนะ แต่ว่าปิ้งนานกว่ามันไม่ทำให้แบบว่าแห้งเหรอ
ถ้านานนานไปมันก็จะออกเหลืองเหลืองข้างๆครับ
อ๋อข้างๆใช่ไหม
เตรียม
นี่อันเล็กก็ต้องอร่อยกว่าเพราะอันเล็กปิ้งปิ้งแป๊บเดียวมันสุกแล้วมันไม่ไม่ไหม้ขอบไม่ไม่ไม่ไหม้ป่ะหรือไม่เกี่ยว
มันแล้วแต่คนชอบครับ
อ๋อเหรอ
บางคนเขาก็ไม่ชอบแห้ง
อือฮึ ผมว่ามันถ้าเปียกๆมันน่าจะอร่อยกว่านิ่มๆ
บางคนเขาชอบหน้าชอบนิ่ม
แต่ถ้าอันใหญ่มันต้องย่างนานย่างนานก็แปลว่าต้องมันก็ต้องแห้งถูกไหมตามหลักหรือไม่
ๆไม่ครับไม่เกี่ยวครับเพราะก็
มันมันใหญ่
ปริมาณมันเยอะขึ้นใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เหมือนแล้วหุงข้าวหม้อใหญ่อะพี่จะนานขึ้น
อืมอืมอืมก็สุกนานหน่อยช้าหน่อย
ใช่
ขายมานานแล้วเหรอครับเนี่ย
นานครับนานมาก
นานมากสมัยแม่ใช่ไหม
ย่าครับตั้งแต่สมัยย่าครับ
ย่าอ๋อ แม่จำลองนี่คือย่าคุณเหรอ
ครับผม
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่เขาพายเรือมาขายอ่ะ
พายเรือมาขายที่หน้าวัดบางเหี้ยเลยนะ
ใช่ใช่ครับ สาม
โอ้
สามสิบสี่สิบปี
ขับรถผ่านมาเห็นที่เห็นที่จะซื้อเพราะว่าเพราะย่างตรงนี้ไง
อ๋อครับ
ก็เลยดูเอ้ยมันน่าดูน่ากินดี
โบราณครับคนเฒ่าคนแก่พาทำแบบนี้
อ๋อคนข้างแก่พาทำ
ใช่ครับ
ก็เลยทำตามเข้ามา
อาชีพหลักๆเลยครับ
อืม เนี่ยย่างกันสดๆใหม่ๆเลยนะ เนี่ย เนี่ย นี่ขายทุกวันป่ะครับเนี่ย ขายทุกวันหน้าวัดตรงนี้นะ
แต่ว่าถ้ามีงานประจำปีก็ออกงานปีครับ
อืม นะครับเพื่อน ร้านข้าวหลามแม่จำลองนะอยู่หน้าวัด หน้าวัดหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย นี่ครับโห สีเขาเยิ้มดีนะ เลิกกรอกแล้วเสร็จแล้วอันนี้หมดแล้วครับเพื่อน
เอาไหนพี่
ๆสีอะไรบ้างครับ
มีขาวก็ดำครับอันนี้อย่างละสอง
ขาวก็ดำ
อันนี้ขาวสอง
ด้านนี้ ขาวสอง
ครับผม
ด้านนี้
ทางนี้บอกสี่สิบมีขาวก็ดำเหมือนกัน
ขาวก็ดำเหมือนกันเอาแบบไหนดี เดี๋ยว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  จะได้ดำดำ งั้นเอาสี่สิบสีดำสองอัน เนี่ยอยู่ตรงนี้นะหน้า วัดหลวงพ่อปานเลยนะ มาไหว้พระเสร็จก็แวะลองแวะข้ามมาชิมดู นี่ครับ มาแล้ว ข้าวหลามแม่จำลองของด่านนะดูว่าเป็นไงบ้าง เปิดดูกัน นี่ครับ ชวับ อุ้ย ดูว่านุ่มนวลนะ ลองชิมกัน หวานข้าวเหนียวก็นุ่มนะแต่มันไม่ค่อยเป็นตัวมากนะ จะเอานุ่มๆถ้าใครชอบกินนุ่มๆมันชอบเลย รสชาติดี ใช้ได้ หวานมันอันนี้สี่สิบบาทนะกระบอกนี้ อยู่หน้าวัดบางเหี้ย เอาไว้มาชิมกันเพื่อนๆ เขาบอกขายหลายรุ่นยาย เนี่ยตูก็ยังนิ่มนะ โอ้โหนี่แน่นอนนิ่มอร่อยเลย อ่ะลองมากินกัน ร้านเล็กๆนะ มาครับมาชิมกัน